สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาส์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมนะครับ
มาอีกครั้งนะครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการ์ดที่จะออกนะครับชุดใหม่ล่าสุดของประเทศไทยนะครับซึ่งจะออกวันที่ยี่สิบสี่
โอ้
กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับนั่นก็คือการ์ดชุด Perfect ระฟ้าแล้วก็สายน้ำแห่งนภานั่นเองนะครับผม
คือ
ชื่อมันดุเดือดมากๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงการ์ดที่จะออกนะครับเราจะหยิบตัวที่เด่นๆที่น่าสนใจที่ผมกับบูธชอบแล้วเดี๋ยวหลังจากที่เรารู้จักแล้วทั้งสองชุดนะครับเดี๋ยวจะมีการ
ครับ
unbox ด้วย unbox battle อีก
อีกแล้วเหรอ <chuckles> สู้อีกแล้วเหรอ?
ทุกทุกคนชอบผมรู้สึกว่าถ้าสู้กับคุณเนี่ยผมต้อง unbox battle นะเพราะว่า
ไอ้สู้ Unbox ผมไม่เคยชนะเลยนะ
เพราะถ้า battle กันที่ผมแพ้ตลอดนะฮะวันนี้นะครับเราจะพูดถึงการ์ดในชุดสายน้ำแห่งนภาเออหน้าปกสวยมากนะครับเป็นเร็ก
ครับ ขอบคุณครับ
เรคคูซ่าเดี๋ยวเราจะพูดถึงการ์ดที่ผมกับบูธอยากจะนำเสนอกันแล้วกันนะครับว่ามันเก่งยังไงนะครับมันใช้งานยังไงนะครับก็เริ่มกันเลยกันครับผมให้บูธแนะนำมาเลยว่าใบไหนที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ
<chuckles> ครับ อา ครับ โอ้ เอ่อ จริง ๆ มีอยู่ใบหนึ่งนะครับที่แนะนำและใบนี้เนี่ยมันเป็น
อ่ะครับผม
Main ด้วยนะครับสำหรับ Deck Deck หนึ่ง หลาย ๆ คนชอบมากครับสำหรับ Pokemon ตัวนี้นะครับ เป็น Pokemon ยุคแรก
อ่า
ก็คือ Kairyu V ครับ
อ่าไคริววีนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ Kairyu V เนี่ยมีเลือดประมาณ สองร้อยสามสิบ นะครับ ถือว่าเยอะมาก
อืม
ๆ ครับในหมู่แบบ Pokemon V ใช่ครับ
เป็น basic ที่เลือด เยอะ
เลือดเยอะมาก
อ่าครับผม
มีเพียงแค่ตัวเดียวครับที่สามารถน็อกมาได้ในทีเดียว นั่นคือ Zacian V ครับ
โอ้โห
อา ท่าแรกของมันนะครับ มันสามารถตีทะลุทุกอย่างครับ ชื่อท่าว่า ฉีกกระจุยนะครับ
อืม
ติดเพียงแค่ สอง พลังงานครับ ก็ตีได้เลยครับ มีความแรงอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ อย่างเช่นเราเจอกับ
อ่า
Juniper อย่างเงี้ย Juniper ตัวหนึ่งจะมีความสามารถที่จะกันการโจมตีของพวก Pokemon V VMAX จี เอ็กซ์อะไรอย่างเงี้ยทะลุเลย
อ๋ออันนี้ตีได้ อ๋อโอเคอ่ะผมเคยแพ้เพราะอย่างนั้นแหละทำทุกอย่างแล้วแต่ตีเขาไม่ได้นะครับผมอืมอืมอืมไคริวนะฮะ
ครับ <laughs> อา อีกอย่างหนึ่ง ก็คือท่าที่เด็ดมาก ๆ ก็คือท่าลมพายุมังกรครับ
ครับ อืม
มีความแรงอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ
สองร้อยห้าสิบนี่วีตายแทบทุกตัวนะตายทุกตัวครับแฮปปี้นัสก็ล่วง
ใช่ครับ แน่น ๆเลยครับ ที่สำคัญเนี่ยพอเราใช้ท่านี้ไปแล้วเนี่ย
อ่าอ่าครับผม
ทำให้ Pokemon ของเราที่อยู่ด้านหลังตรง bench เนี่ย ได้รับ Damage ยี่สิบ ครับ
เพื่อนจะเจ็บด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปกติท่าที่แรงขนาดนี้ส่วนใหญ่จะต้องเสียพลังงานหรือว่าต้องทิ้งต้องอะไรแบบนั้นแต่นี่คือ
ใช่ครับ
สมมุติว่าติดพลังงานสำเร็จแล้วอ่ะเขาตีได้ทุก turn เลยนะเพียงแต่เพื่อนเราเจ็บเฉยๆ
<chuckles> ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนข้างหลังก็ไม่ต้องห่วงครับ ตีไปเลยครับ <chuckles>
<laughs> ก็คือสายโซโล่นั่นเองโอเคโอเคไคริวครับน่าสนใจน่าสนใจเออ
ใช่ อยากให้มันเก่งกว่านี้ไหมครับ
เอามีอีกเหรอ
ใช้นี่ครับ ผ้าคลุมของ Randy อะครับ มันจะบวกเลือดไปอีก ห้าสิบ ครับ
นี่น้องๆ วี แม็ก แล้วนะครับเนี่ย
โอ้โฮ
โอ้แจ๋วเลยครับโอ้ไคริว วี นะครับไม่ธรรมดา
ครับ
อ่า นี่คือตัวแรกที่บูธนำมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ อขอผมบ้างดีกว่าว่ะ
อา อะไรครับ ๆ
เอ่อบูธเอา V มาใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอาโปเกมอน
ครับ
V เหมือนกัน
อา
อ่า เป็นตัวโปรดของผมนะครับ นั่นก็คือชาเลม V นั่นเองนะครับ
Charem V เหรอ มันทำอะไรได้ครับ?
อ่า ชาเลม V ตัวนี้เป็นจู่โจมต่อเนื่องด้วยนะครับ มีเลือด สองร้อยสิบเลือดอาจจะไม่เยอะมาก
โอ้โฮ
จุดแต่จุดอยู่ใน deck จู่โจมต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวเสริมเยอะนะครับ
อืมใช่ครับใช่
ท่าทีเด็ดของเขาจริงๆ คือโยคะลูป โยคะลูปเนี่ยใช้พลังงานไร้สี สอง ลูกนะครับ ท่านี้วางตัวนับ damage สอง ตัวบนโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง ตัว ก็คือยิง
ครับ
ยี่สิบ damage ใส่โปเกมอนฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง ตัวนั่นแหละ แล้วถ้าเขาโดน เค โอ นะครับ เราจะได้ turn อีก turn หนึ่ง
Oh my god.
ปกติโจมตีเสร็จจะจบ turn ชาเลมวีถ้าตีแล้ว เค โอ ได้ด้วยท่าโยคะลูปนะครับ จะได้อีก turn หนึ่งเล่นฟรีๆเลยอ่า
เดี๋ยวผมขอถามนะครับ ไอ้ตอน turn ฟรีเนี่ย จั่วการ์ดเพิ่มไหมครับ จากสำรับการ์ด?
ใช่ครับก็คือเราได้ turn ฟรีอีก turn นึงครับ
<laughs> คือการ์ดซัปพอร์ตที่ใช้ไปแล้วใน
นะฮะ
turn ก่อนก็ใช้ได้อีก
ใช้ได้อีกครับผม แต่อาจ
ความสามารถที่ใช้ไปแล้วตรง bench ก็ใช้ได้อีก
ใช้ได้หมดเลยก็คือได้ turn ฟรีเลยฮะ
โอ้โฮ
แต่ว่าคนอาจจะตั้งคำถามว่า
โอ้
ยี่สิบ damage เนี่ยมันจะทำ เค โอ คู่ต่อสู้เนี่ยมันดูยากนะ
อาใช่ครับ
แต่ในความเป็นในความเป็นจริงแล้ว deck จู่โจมต่อเนื่องเนี่ยมันสามารถที่จะทำ damage ที่ bench ก็ได้ที่อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วมันจะมีอินทิเลียนที่สามารถยิง
อืม อา
ยิง damage ได้นะครับ ก็คือว่ายิงรอไว้แล้วสามารถปิด เอาตัวนี้มาปิดนะครับ ก็คือสองสองพลังงานไร้สี
อาๆ ๆ
สองลูกมันติดไม่ยากเท่าไหร่ เอามาปิดนะครับ แล้วพอเริ่ม turn ใหม่ใช่ไหมอินทิเลียนก็สามารถยิงได้ใหม่ เด็ดมากๆเลยนะครับ ชาเลมวีของจู่โจมต่อเนื่อง อ่ะ อันนี้คือชาเลมวีของผม โอเค กลับไปที่บูธเลยครับ ตัวต่อไปได้เลย
Charem V เอาละครับ ผมก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับเป็น V เหมือนกัน
ครับผม
โอ้โฮ นี้ตัวนี้ใคร
อืมอืม
ๆ ก็อยากได้ครับ
ครับ
Rayquaza V ครับ <chuckles>
เลกูซ่าวีเรียกว่าเป็นตัวน่าจะเด่นที่สุดนะ
ครับ เออ จริง ๆ แล้วเนี่ยตัวมันครับ คึ คือท่าแรกครับ คลื่นมังกรครับ
ครับ
ความแรงอยู่ที่ สี่สิบ นะครับ
อ่า
การโจมตีเนี่ยจะต้องทิ้งการ์ด สอง ใบครับ
อืมจากสำรับ
จากด้านบนของสำรับการ์ด ใช่ครับ แต่ว่า
อืม ครับผม
มันก็ดีนะครับ สี่สิบ แต่ว่าความแรงครับ มันอาจจะอยู่
อืม
อยู่ที่อีกท่าหนึ่งครับ นั่นคือท่า
อ่าๆอืม
Spiral Burst ครับทิ้งพลังงานพื้นฐานอย่างใดอย่างหนึ่งครับ ระหว่างไฟหรือว่าจะเป็นไฟฟ้าที่ติดอยู่กับ Rayquaza นะครับ
อืมอืมอืมครับ
สูงสุดสองใบที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดครับ ทิ้งไปปุ๊บ Damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่ทิ้งครับ ก็การ์ดใบหนึ่งก็ แปดสิบ ครับ เท่ากับว่า
อ๋อ อ๋อครับ
เอ่อประมาณเท่าไรนะ
ทิ้งสองลูกเลยก็ตีไป ร้อยแปดสิบ นะครับผมถือว่าเป็นตัวร่าง V ที่ค่อนข้างตีแรงนะครับ ตีได้ถึง ร้อยแปดสิบ
ใช่ครับเป็นร่าง V ที่เล่นได้ด้วยตัวมันเองแล้วกัน <chuckles>
อ่า โอเค แล้วก็ทีเด็ดคล้ายๆไคริวเลยไม่มีจุดอ่อนนะครับ
ที่ ครับ ไม่มีจุดอ่อนครับ ผมขอพูดต่อเลยแล้วกันนะครับว่าตัวมันเนี่ยมีร่าง
อ่า ได้เลย
วี-Max ด้วยนะครับ
อ๋อ ร่างวี-Max
อา
เนี่ยเทพมากเลือด สามร้อยยี่สิบ
ครับ
จู่โจมต่อเนื่องนะทั้งสองตัวนี้เป็นจู่โจมต่อเนื่อง
ใช่ครับ เป็นจู่โจมต่อเนื่องที่ดีนะครับ
อืม
เพราะว่ามันมีท่า
ครับผม
Diverse ครับ ความแรง ยี่สิบนะครับ
อืม
ทิ้งการ์ดพลังงานพื้นฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืมอืมอืม
นะครับที่ติดอยู่กับตัวนี้นะครับ ตามจำนวนที่ชอบ
ครับ ครับ
ไว้ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด พอทิ้งปุ๊บก็เพิ่ม Damage ใบละ แปดสิบ เหมือนเดิม แต่ข้อดีมันคือเรื่องของความสามารถครับ
ครับผม
คลื่นแห่งนภาครับ ใช้ได้ หนึ่งครั้งต่อ
อืม
หนึ่ง เทิร์นนะครับก็ทิ้งการ์ดหมดมือ
อืมอืมอืม
แล้วก็จั่ว
ครับผม
ขึ้น สาม ใบครับ แล้วมันดียังไงครับ
ก็
คิดว่า <chuckles> จริง ๆ เนี่ย เดิมทีแล้วผมคิดไว้แล้วว่า ตอนเล่นเนี่ยเราก็ต้องเข้าเทิร์นเราปุ๊บ ใช้พลังงานของเราครับบนมือเนี่ย
อ่ะ
ให้กับ Rayquaza ครับ จากนั้นครับใช้การ์ดที่มีชื่อว่า
ใช่
Rose ครับ ประธาน Rose คนนี้นะครับ มันจะเปิด
อ๋อ
สามารถหาได้ที่ วี แม็กซ์ Collection นะครับ
ผม
เซต บี นะครับ
ครับ
คือมันจะทิ้งหมดมือเลย แล้วก็
อืมอืมอืม
การ์ดพลังงาน สอง ใบที่อยู่ใน
ตำแหน่งทีมการ์ด
ตำแหน่งทิ้งการ์ดอะครับ ให้กับ Pokemon ที่เป็น วี แม็กซ์ ครับ
พร้อมที่จะเอาการ์ดในตำแหน่งทิ้งการ์ดกลับมาติดแล้วตีต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าก่อนที่จะตีเราก็ใช้ความสามารถก่อนครับ เพราะบนมือเราไม่มีแล้ว
อ่า
เพราะว่าประธาน Rose เนี่ยเขาให้เราทิ้งหมดมือ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช้ความสามารถปุ๊บ แล้วก็จั่วสารพัดอีกสาม
จั่วฟรีสามใบ
ใบนะครับ นั่นเอง
อุ้ยน่าเล่นมากเลยอ่ะ โหดมากนะครับเนี่ยเลโกซ่า วีแม็ก
โอเค
เออแล้วเป็นจู่โจมต่อเนื่องด้วย โอ้โห สุดยอดมากครับ โอเค น่ากลัวมาก ผมกลัวว่าคุณจะมาเล่นกับผมแล้วล่ะ
ครับ <laughs> ก็อยากจะเล่นอยู่เหมือนกันนะ <chuckles>
โอเค อ่ะ ไปดูของผมบ้างแล้วกันนะฮะ ของผมนี่
อามาเลยครับ
บูธหยิบ วี แม็ก มาผมขอหยิบตัวที่มี วี แม็ก มาด้วยเหมือนกันนะเผยไตไปเลยนะฮะเอ่อจริงๆแล้วตัวนี้ผมเลือกมาพูดถึงเพราะว่าผมชอบ
เพราะว่า
เกียราดอส
ชอบ
V ผมชอบเกียราดอส
<chuckles>
วันนี้ผมหยิบแต่ตัวชอบมาหมดเลยนะฮะเกียราดอส
อา
V นะครับ ตัวนี้เป็นธาตุน้ำนะครับ เลือดสองร้อยยี่สิบ
ครับ
นะครับผม ก็เป็นตัวที่ใช้พลังงานเยอะหน่อย แต่ว่า deck น้ำเนี่ยแน่นอนเรามีเอ่อมอสโนนะครับ มันสามารถที่จะ
อา
ดึงพลังงานน้ำมาติดได้ไม่ยากนะครับ ก็มีท่าเดือดดาลโจมตี ยี่สิบ นะครับ คูณกับจำนวนตัวนับ damage ที่อยู่บนโปเกมอนตัวเนี้ยคูณ ยี่สิบ นะครับ สมมุติว่าเลือดเขานะครับลดไปร้อยหนึ่งเขาจะตีเพิ่ม สองร้อยอ่าก็หาทางเพิ่มเลือดให้มันก็ได้นะครับ แล้วก็ทำให้มันเจ็บนะครับ จริงๆโดนตีมามันเจ็บอยู่แล้วล่ะนะครับ แล้วสวนแรงมาก แล้วตัวนี้มี วี แม็ก นะครับ เดี๋ยวไปดู วี แม็ก กัน อ่า วี แม็ก ของเจ้านี่ก็คือ
โอ้
เกียราดอส วี แม็ก นั่นเอง เลือด สามร้อยสามสิบ แล้วก็มีท่าแสงมรุตยูนะครับใช้
ครับ
สาม พลังงานตี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็จะทิ้งพลังงานฝ่ายตรงข้ามได้ หนึ่งลูกนะครับผม
หนึ่ง โอ้โฮ
แล้วอีกท่าหนึ่งนะครับ เขาจะมีไดไทแรนตี สองร้อยสี่สิบ ง่ายๆเลยก็คือถ้าติดพลังงานได้ครบ สี่ ลูกแล้วเขาตีแบบนี้ได้ทุก turn นะครับ สองร้อยสี่สิบ
คือ ตี ตีแรงมาก แถมไม่มีอะไรเลย แบบว่ามีผลข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ย
ตีได้ทุก turn
<chuckles>
ถูกต้องอาจจะดูแล้วยากนะใช้ สี่ พลังงานแต่จริงๆ deck น้ำมันไวมากครับ deck น้ำเรารู้อยู่แล้วว่ามันดึงพลังงานติดกันไวมาก
ใช่ครับ
ดังนั้นถ้าหากว่าเล่นกันเร็วๆบางที สอง turn อาจจะตี สองร้อยสี่สิบ ได้เลยก็ได้นะครับ อันนี้คือความโดดเด่นของเจ้าเกียราดอส วี แม็ก อ่ะตอนนี้เรากลับไปที่บูธกันเลยดีกว่าครับตัวต่อไปอ่ะมันจะมาแนะนำตัวอะไรกันดีครับ
โอเคครับ โปเกมอนตัวนี้ครับ มันจะเชื่อมโยงกับ
อืม
Kairi V แล้วก็ Rayquaza V แล้วก็ วี แม็กซ์ นะครับ
อ๋อนี่คุณทำ combo มาให้เลยนี่นะ
นั่นก็คือ ถูกต้อง <chuckles> ถูกต้อง
คือผมไม่ได้ทำเลยเนี่ยโอเคโอเค
ผมเลยเลือกเจ้านี่ครับ ซึ่งหาได้ในชุดนี้นะครับ โมโคโคครับ
อ่า
นะครับ ร่าง หนึ่ง นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีความสามารถครับ Electric Dynamo ครับ
ครับผม
มันจะใช้ได้ หนึ่ง ครั้งครับในเทิร์นฝ่ายเรานะครับ ก็จะสามารถหยิบพลังงานไฟฟ้าครับ หนึ่ง ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดครับ
ครับ
ไปติดที่โปเกมอนตรง bench ครับ นั่นแหละครับ นี่คือความสามารถครับ
อ่าก็คือติดให้กับเลคูซ่าจะต้องมีการสลับ
ありがとう。
อ่าสลับตำแหน่งนิดนึงถ้าจะโจมตีถูกไหมครับแต่สามารถที่จะบิ้วพลังงานได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับดังนั้นน่ะ
โอ
deck ก็จะเป็นสไตล์แบบสับขึ้นลง
้
ดังนั้นน่ะ ไอเทมจำเป็นก็จะเป็นพวกลูกโป่ง สับเปลี่ยนโปเกมอน
อ่าลูกโป่ง
อะไรอย่างงี้นะครับ <laughs>
โอ้โหจริงๆจริงๆผมนึกว่าจะตีช้าไม่ช้านะเนี่ยมีโมโคโค
ไม่ช้าครับ แล้วเรื่องไฟฟ้าก็คืออืม
มีโมโคโคนี่เร็วอ๋อโอ้โหแล้วคุณทำ deck มาให้อย่างนี้นี่ <laughs> ที่ผมเตรียมมาจะสู้คุณได้เหรอเนี่ยโอเคอ่ะเดี๋ยวกลับมาที่ของผมบ้างครับแบบผมจะสู้ได้ไหมก็ยังอยู่ที่ deck จู่โจมต่อเนื่องผมก็เป็นโยวาชิเลือดน้อยมากครับเลือดสามสิบแต่มีความสามารถกำลังของฝูงตัวนี้คือถ้าโปเกมอนมีพลังงานน้ำมากกว่าหรือเท่ากับสามลูกติดอยู่
อา
เอชพีสูงสุดจะเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบอืมก็คือว่า
ครับ
deck น้ำมันติดพลังงานง่ายถ้าตัวนี้เนี่ยมีพลังงานสามลูกติดอยู่เลือดเขากลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะครับ
ร้อยแปด
แล้วก็มัน combo กับตัวมันเองด้วยนะครับคือถ้าไม่ตายก็บอกปืนฝูงปลานะครับท่านี้โจมตีแรงขึ้นสามสิบตามจำนวนพลังงานน้ำที่ติดอยู่
เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดติด สาม ก็แรงเท่าไรครับ ร้อยยี่สิบ
ก็บวกบวกขึ้นมาเก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ
โอ้โฮ
ใช่
ร้อยยี่สิบ กับเลือดอีก ร้อยแปดสิบ
อืมถือถือว่าเป็นโปเกมอนพื้นฐานที่ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าโดน
อืม
เค โอ ก็เสีย prize card ไม่เยอะด้วย
อืมใบเดียวเอง
อ่าก็สามารถนำใช่ครับนำไปเล่นกับโปเกมอนอ่า deck ที่เป็นจู่โจมต่อเนื่องได้ดีครับอ่ะกลับไปดูที่ deck ของบูธกันต่อครับเรียกว่า deck ของบูธเลยแล้วกันนะฮะ
โอเคครับ ต่อไป ใบต่อไป ก เราก็จะมาพูดถึงการ์ดซัปพอร์ตครับ การ์ดซัปพอร์ตเนี่ย เอ่อ ผมก็ มันก็เกี่ยวข้องกับมังกรอยู่เหมือนกันครับ <chuckles> ความตั้งมั่นของฮิกานะครับ อา
อ๋อการ์ดนี้ก็คืออยู่ใน deck มังกรนั่นแหละครับ
ใช่ครับ จริง ๆแล้วเนี่ยมันก็
อืม
มันก็โอเคนะครับ เพราะว่าการ์ดนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้ทิ้งการ์ดบนมือ สอง ใบเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้นะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ต้องทิ้งนะครับ พอทิ้งเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืมอืม
เราจะสามารถจั่วการ์ดสำรับการ์ดฝ่ายเราเนี่ยตามจำนวน Pokemon บนกระดานของอีกฝั่งครับ ใช่ครับ
ถ้าเขาเล่น deck มุกเกนไดนานี่ได้จั่วเต็มมือจั่วเต็มมือเลยนะครับเนี่ย
โอ้โฮ <chuckles> ใช่ครับ
เออโอ้โหสุดยอดก็อยู่ใน deck เลโคซ่าได้ดี
ใช่ครับ แล้วมันก็ไปเชื่อมโยงกับ Mokoko ครับ สมมุติบนมือเนี่ยเรามี เอ่อ พลังงานไฟฟ้าอยู่ สอง ใบ ก็ทิ้งครับ แล้วก็ใช้ความสามารถ
อืม
Mokoko ครับ
<laughs> โอเคก็ทิ้งก่อนเพื่อให้โมโคโคใช้ได้โอเคโอเคโอเคแหมมันมัน
<chuckles>
combo กันหมดเลยนะฮะเดี๋ยวผมพูดถึง ฝั่งของผมบ้างก็แล้วกันนะครับ
ครับ
อของบูธเนี่ยเป็นการ์ด support ที่ใช้ได้ใน deck เดคูซ่า
ครับ
นะครับแต่ของผมเนี่ยเป็นการ์ด support ใบใหม่ที่น่าจะใช้ได้กับทุกๆ deck นะครับนั่นก็คือซาน่านั่นเองซาน่าเนี่ยก็คือเป็นการ์ด
อืม
support ที่เมื่อใช้แล้วนะครับจะใส่การ์ดบนมือฝ่ายเราทั้งหมดกลับไปที่สำรับแล้วสับแล้วจั่วการ์ดห้าใบนั่นก็คือการเปลี่ยนมือนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามือห่วยปุ๊บเราสับเข้าไปนะครับแล้วเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ไปยุ่งกับการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามนะครับอ่าอาจจะไม่เหมือนแมรี่นะครับของเขาเนี่ยข้อดีก็คือเราเอาเข้าไปแล้วเราสับเราไม่ได้วางไว้ใต้ใต้
อืม
deck เหมือนกับแมรี่
อา อา เก็ต ๆ
อ่าจะได้มีโอกาสที่จะกลับมาใหม่อันนี้ก็เป็นการ์ด support ที่น่าจะใช้ได้ในหลายๆ deck นะครับ
ได้เลยครับได้ดีนะครับ
อ่าเดี๋ยวกลับไปที่บูธเลยดีกว่า
อามาครับ
จะมีอะไรที่เด็ดกว่านี้อีกไหม
หลังจาก Pokemon แล้ว ซัปพอร์ตแล้วนะครับ ผมขออีกชิ้นหนึ่งครับ
อ่า
ไอเทมครับ การ์ดไอเทมครับที่มีชื่อว่า ม้วนคัมภีร์จู่โจมต่อเนื่องครับ นี่มังกรเลยครับ <chuckles>
อ่าม้วนแห่งมังกรบินโอเคครับ
จริง ๆแล้วการ์ดใบนี้ครับจะใช้ได้เฉพาะโปเกมอนจู่โจมต่อเนื่องนะครับ Rayquaza เป็นนะครับ เป็นจู่โจมต่อเนื่องด้วยนะครับ
อ่าครับผมอืมอืมอืม
อา อันนี้เป็นไอเทมที่ต้องไว้ติดกับโปเกมอนตัวนั้นนะครับ เมื่อติดปุ๊บเนี่ยจะสามารถใช้ท่าต่อสู้นะครับบนการ์ดใบนี้ได้ นั่นก็คือท่าดาวตกครับ
อ่าครับผม
อา ท่าดาวตกเหมือนกันเลยครับ ใช้พลังงานไฟแล้วก็ไฟฟ้าอย่างละ หนึ่ง ลูกครับ
อืมอืมอืม
ก็คือทิ้งพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้นะครับ สอง ลูกที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดครับ ทำ Damage เก้าสิบ ครับ
อืม
ฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง ตัว
ก็คือยิงตัวไหนก็ได้
นะครับ ตัวไหนก็ได้ครับ
สมมติตัวตัวหลังเหลือน้อยใช่ไหมครับก็ยิงไปข้างหลัง
ครับ ใช
อ๋อสามารถที่จะปิดเกมได้ดีเหมือนกัน
่ ใช่ครับ เอาไว้เก็บตก <chuckles> ประมาณนั้นมากกว่า <chuckles> ตีแนวหลัง
อ่าโอเคครับโอเคไม่ธรรมดาเหมือนกันแฮะการ์ดที่ผมจะมาแนะนำนะครับใช้ดวงนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือ
ครับ อะไรครับ?
ไอศครีมลุ้นโชค
ไอศกรีมลุ้นโชค
จะใส่ใน deck ไหนก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าความสามารถของการ์ดนี้นะครับคือ
ครับ
ฟื้นฟู เอช พี ให้กับโปเกมอนที่ตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายเรา ยี่สิบ แต่เมื่อใช้แล้วนะครับเราจะได้ทอยเหรียญหนึ่งครั้งถ้าออกหัวการ์ดนี้ไม่ต้องทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดครับก็คือใช้ต่อก็อยู่บนมือสิครับก็ใช้ต่อได้ครับ
ครับ แล้วไปไหนครับ? อ้าวอย่างงี้มันก็ loop ได้สิ ถ้าเกิดคุณดวงดีอะ
ก็ใช่ไงครับก็ใช้ไปอีกทอยแล้วออกหัวก็ฮิวอีกครับยี่สิบ
<laughs> โอ้โฮ
ถ้าคุณดวงดีมากๆคุณอาจจะแบบรักษาได้สักร้อยหนึ่งก็ได้นะ
อื้อฮือ <chuckles>
แต่อย่างน้อยอย่างน้อยคุณจะได้ยี่สิบแน่ๆ
โอ้โฮ ถ้าเกิดบนมือไอเทมมีไอ ไอศกรีมลุ้นโชคอยู่สัก สี่ ใบนะครับเนี่ย
ใช่
<laughs>
ก็ฮิวไปเรื่อยนะอ่าอันนี้ก็สำหรับใครที่ชอบเล่น
ครับ
deck ที่มันอาจจะมีเสี่ยงดวงบ้างอันนี้เหมาะมากสามารถฮิวได้
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวกลับไปที่บูธดีกว่าว่าเขามีการ์ดเด็ดๆอะไรจะมาแนะนำกันอีก
ครับ อามา
โอเคมาเลยฮะ
ใบนี้จะเป็นใบสุดท้ายครับที่ผมจะมาเสนอนะครับ มันอยู่
อ่าครับผม
ชุดนี้เท่านั้นนะครับ เป็น สเตเดียม ครับ ซึ่งมีชื่อว่า เทือกเขาแห่งพายุนะครับ
เทือกเขาแห่งพายุอืม
ใช่ครับ Stadium นี้ครับใช้ได้ทั้ง สอง ฝั่งนะครับ ในแต่ละ turn ของตัวเองครับ ทำได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ เลือกการ์ดโปเกมอนพื้นฐานประเภทไฟฟ้าหรือมังกรก็ได้ครับ หนึ่ง ใบครับ จากสำรับการ์ดฝ่ายเราครับ
อ้าว
วางบน bench แล้วก็สับสำรับการ์ดครับ ทั้ง Kairiu แล้วก็ Rayquaza ที่เป็น V เนี่ย ก็เป็น
ครับผม
ร่างพื้นฐานครับ <chuckles> ก็ลงมาได้เลย
อา ดึงมาจากสำรับได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วไฟฟ้าด้วยก็คือโมโคโค่ร่างแรกก็คืออ่าแมรีฟก็สายฟ้าเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
คือปกติเนี่ยในยุคปัจจุบันนะครับเขาจะใช้การ์ดเอ่อ
ครับ
Quick Ball แต่ Quick Ball ต้องเสียการ์ดหนึ่งใบ แต่นี่ไม่ต้องนะไปลง
อืม
stadium แล้วก็ดึงได้ turn ละครั้งเลย โอ้โห เด็ดมากนะครับสำหรับ deck สายฟ้าแล้วก็มังกร
ผมบอกเลยว่า Stadium ใบนี้นะครับ มันเป็นความเก่งนะครับ เพราะมันจะไปลิงก์กับพวก เอ่อ Mareep แล้วก็ Rayquaza ได้นะครับ
เออก็คือจะตั้งเร็วแน่ๆ ถ้าหากว่าเรามี stadium ใบนี้นะครับผม
ใช่ครับ
โอเค การ์ดใบสุดท้ายผมจะสู้ได้หรือเปล่า
ไหน มีอะไรครับ?
โอเค ผมมีวาทักโกะครับผม จู่โจมต่อเนื่อง
จู่โจมต่อเนื่องด้วย
ตัวนี้เป็นร่างสองนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาหรือทรัพยากรในการวิวัฒนาการนิดนึง
ครับ
แล้วก็เป็นร่างสองที่เลือด เอช พี เก้าสิบ เอง จะดูน้อย แต่ความเด็ดของเขานะครับ อยู่ที่ความสามารถปุยฝ้ายกระหน่ำโจมตีนะครับ นั่นก็คือโปเกมอนนี้นะครับ ใช้ท่าต่อสู้ต่อเนื่องกันได้สองครั้ง โจมตีไปเขามีท่าโจมตีหมุนวนใช่ไหมครับ เขาโจมตีหกสิบ
ครับ
นะครับ แล้วตีซ้ำได้ครั้งหนึ่ง ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช้หนึ่งพลังงานนะครับ หนึ่งพลังงานพืช
โอ้
อ่า แล้วข้อดีของเขานะครับ ถ้าหากว่าเขาโจมตี หกสิบ คู่ต่อสู้โดน เค โอ นะครับ
ครับ
คู่ต่อสู้ต้องเอาโปเกมอนบน bench ขึ้นมาใช่ไหมครับ เขาตีต่อได้
ใช่ครับ
ตีต่อได้อีกครั้งหนึ่ง
<chuckles> ตีต่อได้อีกเหรอ?
เออ ใช่แล้ว
ยังกะโยคะ Loop เลย <chuckles> คล้าย ๆ กันเลย
<laughs> ของผมเป็นกระหน่ำโจมตี
โอ้โฮ
แล้วสมมุติว่าเห็นว่า damage หกสิบ มันน้อยไป
ครับ
นะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเล่นกฎ Asia Wide Regulation ถ้ามีการแข่ง
อา
Asia Wide Regulation ใช้การ์ดได้ตั้งแต่ชุดแรก
ครับ
การ์ดชุดแรกจะมีรารันเทส จำได้ไหมฮะ
Larante
จาก First Impact
ครับ ใช่ครับๆ
ที่มีความสามารถวันฟ้าใส ความสามารถนั้นจะเพิ่มพลังโจมตี
ทำไมครับ?
ยี่สิบ ให้กับโปเกมอนหญ้าหรือไฟ ถ้าหากว่ามีรารันเทส สามตัว สมมุตินะตัวเดียวก็ได้
โอ้ตาย ๆ ๆๆ
หรือสองตัวอะ
<chuckles> สามตัวเลยเหรอ?
ถ้าตัวเดียวก็ตี
<chuckles>
แปดสิบสอง ครั้ง แปดสิบสอง ครั้งนั่นคือเขาตี หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ
ครับ
ถ้ามีลารันเทสสองตัว บวกไป สี่สิบ เท่ากับเขาตี หนึ่งร้อย ตีได้สองครั้ง เขาตี สองร้อย นะครับ ถ้ามีลารันเทสสามตัวเขาตี เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครั้ง นั่นหมายความว่าเขาหนึ่งพลังงานเขาตีได้ สองร้อยสี่สิบ เลย อันนี้คือความโหดของเขาในกฎ Asia Wide Regulation
โอ้โหดมากเลย
นะครับผล อ่า นั่นก็คือหาทางเพิ่มพลังโจมตีให้เขาได้นะครับ เขาจะเก่งขึ้นมากๆนะครับ
อืม
คิดง่ายๆว่าถ้าหากว่าเพิ่มพลังโจมตีให้เขาเนี่ยจะเป็นการเพิ่มไปแบบคูณสอง
ครับ อา
เพราะว่าเขาตีได้สองครั้ง สมมุติว่าคุณใช้เอ่อการ์ดแดนดี้ สมมุติคุณใช้การ์ดแดนดี้บวกพลังโจมตี
Dandy ครับ ครับ
สามสิบ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ตี เก้าสิบ แต่เขาตีได้สองครั้ง เพราะฉะนั้นเขาจะเป็น เก้าสิบสอง ครั้งอ่าเด็ดเหมือนกัน เด็ดเหมือนกัน
โอ้ เยอะเยอะมากเลยครับเยอะมากนะเนี่ย
แต่ไม่ แต่แต่ไม่รู้ว่าจะสู้ของบูธได้หรือเปล่า เพราะของบูธมาเป็น deck เลยนะครับผมเออเราขอถามเพื่อนๆกันหน่อยก็แล้วกันว่า ในการ์ดที่พวกเราเอามาแนะนำในในวันนี้นะครับ เพื่อนๆสนใจตัวไหนชอบตัวไหนหรือว่าอยากจะเล่นตัวไหนนะครับ หรือว่าอยากจะมีเพิ่มเติมบอกเฮ้ยพี่บูธพี่กวินเอาใบนี้มาเสริมสิไอตัวนี้จะโหดมาก
อ้าว
อ่าบอกกันได้เลยนะครับผมถ้า
แนะมาได้ครับ
คราวหน้าใน อี พี ต่อไปเราเฉลยเลย น่าจะรู้กันอยู่แล้ว เราจะพูดถึงอีกชุดหนึ่งนะครับที่ออกพร้อมกันนะครับเออเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ แล้วก็แน่นอนเมื่อชุดนี้ออกแล้ว เดี๋ยวเราจะมา Unbox Battle กันอีกเนาะ
ครับ อา
อ่าวันนี้ก็พวกเราสองคนนะครับก็จากไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากเล่น
ครับ
ใครอยากจะลองดูนะครับ ก็รอซื้อกันได้เลย ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับผมก่อนจะจากไปในวันนี้นะครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ วันนี้จากไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ